มนต์เสน่ห์แรกวิญญาณตอนที่สามเมื่อมุกกลับมาที่วิทยาลัยก็มาเจอกับวันวิสาและวิทยานั่งกันอยู่นี่เองพวกแก คอยดูพรุ่งนี้คุณวิทยาต้องเป็นผัวฉันตลอดไป ฮือฮือวันต่อมาก๊อกก๊อกก๊อกใคร ใครมาหมอผีพูดฉันเองจ้ะพ่อหมอเอาเองนี่เองมาสิยื่นแขนมาสินางหนูผักผะพ่อหมอจะจะจะทำอะอะอะไรฉันน่ะถ้าจะทำเสน่ห์เองต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยอะอะไอตัวนี้มามามันคักคักคืออะอะอะไรจ๊ะมันคือบึ้งเองต้องเลี้ยงอาหารด้วยมันโตขึ้นมากเท่าไรพิษของมันก็จะมากขึ้นมากเท่านั้นแล้วมิลลิลิตรเสน่ห์ของเองก็จะมีพลังปานมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอาหารของมันคืออะไรจ๊ะอาหารหลักๆของมันก็มี นกหนูและที่สำคัญที่มันชอบที่สุดก็คือเลือดสดๆอ๋อได้จ้ะอ้าวนางหนูเองเอาน้ำมันขวดนี้ไปด้วยมันเอาไว้ทำอะไรจ๊ะเองเอาไว้ทาตัวนะทาตอนที่อยู่กับคนที่เองอยากจะทำเสน่ห์ใส่นะแล้วเอายานี่ไปให้มันกินด้วยใส่ในอาหารนะแล้วอย่าให้ใครเห็นของทั้งหมดเด็ดขาดจ้ะขอบใจจ้าพ่อหมองั้นฉันกลับก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะเงินเออขอบใจนะถ้ายาเสน่ห์หรือน้ำมันหมดเมื่อไรค่อยมาเอาใหม่นะแล้วแต่เมื่อไรที่เอ็งมาหาข้าต้องเอาบึ้งมาด้วยนะจ้าพ่อหมอเอองั้นเอ็งกลับไปได้แล้วขอให้สมหวังกับความรักนะนางหนูฮือฮือฮือเมื่อมุกกลับออกไป หมอผีก็บ่นว่าฮือฮือฮือในที่สุดข้าก็จะได้บริวารมาอีกหนึ่งคนถ้านางนั่นมันตายเมื่อไรก็จะได้วิญญาณมันมาบูชามีลิลิตเสน่ห์ทันทีฮ่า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 